สุขภาพที่ดีไม่ใช่ของขวัญจากโชคชะตา แต่คือผลลัพธ์จากการดูแลตัวเองทุกวัน โดยเฉพาะมื้อเช้าที่ดีคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ยืนยาว ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสำคัญวันนี้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจสุขภาพ หรือมีผู้สูงวัยในบ้านที่คุณรัก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระดีๆ เคล็ดลับสุขภาพ และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตทุกวัน เราจะอยู่เคียงข้างคุณและครอบครัว เพื่อให้ทุกคนแข็งแรงทั้งกายและใจครับ ในแต่ละเช้าที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาสำหรับบางคนอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของวันธรรมดา แต่สำหรับผู้สูงอายุ มื้อเช้าคือมากกว่านั้น มันคือเชื้อเพลิงชีวิต คือยาอายุวัฒนะที่เราสามารถเลือกได้ทุกวัน เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ระบบเผาผลาญ การดูดซึมสารอาหาร และภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป การเลือกอาหารในมื้อเช้าให้เหมาะสม จึงกลายเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่เพื่อให้อิ่มในตอนเช้า แต่ยังส่งผลถึงทั้งวัน ทั้งสุขภาพหัวใจ สมอง กล้ามเนื้อ กระดูก ไปจนถึงอารมณ์ และความสดใสในแต่ละวัน ผู้สูงอายุหลายคนอาจมองข้ามมื้อเช้า บางคนกินอะไรก็ได้ บางคนข้ามไปเลยด้วยซ้ำ แต่รู้ไหมครับว่าการเลือกอาหารเช้าอย่างถูกต้อง สามารถลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง ชะลอวัย และช่วยให้มีพลังมีชีวิตชีวาในทุกๆวัน และวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ เจ็ด ประเภทอาหารเช้าที่เหมาะกับผู้สูงอายุ ที่กินแล้วไม่เพียงแต่แค่อิ่ม แต่ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และจิตใจสดชื่น ยิ่งกินมันประจำ ยิ่งส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะยาว บางอย่างคุณอาจจะมีอยู่แล้วในบ้าน แต่แค่ไม่รู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน พร้อมแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ
ข้อที่ หนึ่ง โจ๊กข้าวกล้อง หรือข้าวโอ๊ตต้มผัก อาหารอ่อน ย่อยง่าย แต่เปี่ยมคุณค่า เมื่อพูดถึงอาหารเช้าที่เหมาะกับผู้สูงอายุ สิ่งสำคัญอันดับแรกที่ต้องคำนึงถึงคือ ความย่อยง่าย เพราะระบบย่อยอาหารของผู้สูงวัยทำงานช้าลงตามวัย กรดในกระเพาะลดลง การเคลื่อนไหวของลำไส้ช้าลง หากเลือกอาหารไม่เหมาะสม อาจทำให้เกิดอาการแน่นท้อง ท้องอืด หรือท้องผูกได้ง่าย โจ๊กข้าวกล้อง หรือข้าวโอ๊ตต้มผัก จึงถือเป็นทางเลือกอันดับต้นๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของร่างกายผู้สูงอายุได้อย่างครบถ้วน ข้าวกล้อง เป็นแหล่งพลังงานที่อ่อนโยนกับร่างกาย ข้าวกล้องเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ซึ่งต่างจากข้าวขาวทั่วไป ตรงที่ยังคงมีเยื่อหุ้มเมล็ดอยู่ ทำให้มีไฟเบอร์ วิตามิน บี และแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมอยู่สูงกว่า ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดช้าๆ ทำให้ระดับน้ำตาลไม่พุ่งสูงหลังมื้ออาหาร นอกจากนี้ยังช่วยให้รู้สึกอิ่มได้นาน เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องควบคุมน้ำหนัก หรือผู้ที่มีภาวะเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และคอเลสเตอรอลในเลือด ข้าวโอ๊ต อาหารของหัวใจ ข้าวโอ๊ตเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฟู้ดที่องค์การอนามัยโลกยอมรับว่าช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจ เพราะอุดมด้วยสารเบต้ากลูแคน ที่ช่วยลดระดับ แอล ดี แอล หรือไขมันเลวในเลือด ในขณะเดียวกันก็มีไฟเบอร์สูงมาก จึงช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูก และช่วยให้ลำไส้แข็งแรง นอกจากนี้ข้าวโอ๊ตยังช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด และลดความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง เหมาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุที่ต้องการดูแลสมองและความจำ เติมผักอ่อน เพิ่มวิตามินเสริมภูมิคุ้มกัน ในโจ๊กหรือข้าวโอ๊ตตอนเช้า แนะนำให้เติมผักต้มอ่อน เช่น ฟักทองนึ่ง เบต้าแคโรทีนสูง บำรุงสายตา แครอท ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ผักโขมหรือปวยเล้ง มีธาตุเหล็ก วิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ ผักเหล่านี้จะช่วยเพิ่มวิตามิน เกลือแร่ และเส้นใยธรรมชาติให้กับมื้อเช้า ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น โปรตีนอ่อน ย่อยง่าย เสริมด้วยเต้าหู้ขาว หรือเนื้อปลา เพื่อให้มื้อเช้าให้พลังงานครบถ้วน ผู้สูงอายุควรได้รับโปรตีนคุณภาพดีในปริมาณที่เหมาะสม แนะนำให้เติมเต้าหู้ขาวหั่นเต๋าเล็กๆ ลงไปในโจ๊ก หรือใช้เนื้อปลานึ่งฉีก เช่น ปลานิล ปลากระพง เพื่อให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็น ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อลีบ หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรง ข้อควรระวังในการปรุง อย่าเติมผงชูรส ซีอิ๊ว หรือซอสปรุงรสมากเกินไป เพราะจะทำให้โซเดียมในเลือดสูง ใช้เกลือเพียงเล็กน้อย หรือไม่ใช้เลย และเสริมรสด้วยสมุนไพรธรรมชาติ เช่น ต้นหอม ขิงซอยเล็กๆ แทน ใช้น้ำซุปต้มผักแทนน้ำซุปกระดูก เพื่อหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัว
ข้อที่ สอง ไข่ต้มหรือไข่ลวก โปรตีนมหัศจรรย์ที่สมองและร่างกายต้องการ ในบรรดาอาหารเช้าที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ไข่ถือเป็นอาหารพื้นฐานที่หลายบ้านมักมีติดครัวไว้เสมอ ไม่ใช่แค่หาง่ายและราคาประหยัดเท่านั้น แต่ไข่ยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายผู้สูงวัย ทั้งในด้านกล้ามเนื้อ สมอง และระบบประสาท โดยเฉพาะเมื่อเลือกรูปแบบการปรุงที่เหมาะสม เช่น ไข่ต้ม ไข่ลวก หรือไข่ตุ๋น ซึ่งเป็นเมนูที่ย่อยง่าย ไม่ต้องใช้น้ำมัน และปลอดภัยต่อระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุ โปรตีนคุณภาพสูงที่ร่างกายดูดซึมได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรตีนในไข่นั้นจัดอยู่ในกลุ่มโปรตีนสมบูรณ์แบบ หรือ Complete Protein เพราะมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง เก้า ชนิด ที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ โปรตีนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการ ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ เสริมสร้างเนื้อเยื่อ ช่วยสร้างฮอร์โมนและเอนไซม์ที่จำเป็น ชะลอการสูญเสียกล้ามเนื้อ หรือภาวะมวลกล้ามเนื้อลดตามวัย ซาโคพีเนีย โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่เริ่มมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือเหนื่อยง่าย การได้รับโปรตีนจากไข่วันละ หนึ่งถึงสอง ฟอง จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ไข่เท่ากับอาหารของสมอง ในไข่แดงมีสารที่ชื่อว่าโคลีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสร้างอะซิทิลโคลีน สารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำและการเรียนรู้ การบริโภคไข่เป็นประจำสามารถช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อม ชะลออัลไซเมอร์ เพิ่มความสามารถในการโฟกัสของสมอง นอกจากนี้ไข่ยังมีวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งจำเป็นต่อระบบประสาท และพบว่าผู้สูงอายุหลายคนมักขาดวิตามินตัวนี้โดยไม่รู้ตัว จึงควรเสริมจากอาหารเช้าเป็นประจำ บำรุงสายตาลดความเสื่อมของดวงตา ไข่แดงยังมีสารสำคัญอย่างลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม หรือ Age-related macular degeneration และลดโอกาสการเกิดต้อกระจกในผู้สูงวัย สารเหล่านี้ดูดซึมได้ดีขึ้นเมื่อบริโภคร่วมกับไขมันดี เช่น อะโวคาโด หรือน้ำมันมะกอกในปริมาณเล็กน้อย วิธีรับประทานที่แนะนำ หนึ่ง ไข่ต้ม ใช้วิธีต้มในน้ำเดือด แปดถึงสิบ นาที เพื่อให้ไข่แดงสุกปานกลาง รับประทานง่าย ไม่มีกลิ่นแรง สอง ไข่ลวก ควรใช้ไข่สด สะอาด ต้มในน้ำร้อนประมาณ สามถึงห้า นาที ไข่จะมีเนื้อสัมผัสนุ่ม ย่อยง่าย สาม ไข่ตุ๋น ใช้ไข่ผสมกับน้ำซุปผัก ตีให้เข้ากัน แล้วนึ่งหรือตุ๋นจนสุก ช่วยให้ร่างกายได้รับของเหลวมากขึ้น เหมาะกับผู้สูงอายุที่ดื่มน้ำน้อย สามารถเติมผักสับละเอียด เช่น แครอท ต้นหอม หรือข้าวโพดหวานลงไปในไข่ตุ๋น เพื่อเพิ่มวิตามินและสีสันให้น่าทานยิ่งขึ้น ข้อควรระวัง ไม่ควรบริโภคไข่ดิบ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อซาโมเนลลา หากมีภาวะไขมันในเลือดสูง หรือโรคหัวใจ ควรจำกัดไม่เกินหนึ่งฟองต่อวัน หรือเลือกกินเฉพาะไข่ขาว
หลีกเลี่ยงการทอดไข่ด้วยน้ำมันมาก หรือน้ำมันเก่าที่ใช้งานซ้ำ
สาม น้ำเต้าหู้ไม่หวาน เครื่องดื่มโปรตีนจากพืชที่หัวใจและกระดูกต้องการ น้ำเต้าหู้ หรือน้ำนมถั่วเหลือง เป็นอีกหนึ่งอาหารเช้าที่เรียบง่าย แต่ทรงคุณค่าทางโภชนาการ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ต้องการโปรตีนในรูปแบบที่ย่อยง่าย ไขมันต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอล และให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อหัวใจ กระดูก และสมองได้อย่างครอบคลุม โปรตีนจากพืชที่ดีต่อหัวใจ น้ำเต้าหู้เป็นแหล่งของโปรตีนจากพืชที่ร่างกายดูดซึมได้ดี และมีกรดอะมิโนจำเป็นหลายชนิด แตกต่างจากนมวัวตรงที่ไม่มีคอเลสเตอรอลและมีไขมันอิ่มตัวในระดับต่ำมาก จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ผู้สูงอายุที่มีความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หรือมีประวัติครอบครัวเกี่ยวกับโรคหัวใจ จึงควรเลือกดื่มน้ำเต้าหู้แทนนมวัวหรือกาแฟผสมน้ำตาลในตอนเช้า เสริมมวลกระดูก ป้องกันกระดูกพรุน ในถั่วเหลืองมีแคลเซียมและแมกนีเซียมในระดับที่ดี ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เริ่มมีปัญหาเรื่องความหนาแน่นของกระดูก และยังมีไอโซฟลาโวน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่มีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจน ช่วยชะลอการสูญเสียมวลกระดูก ลดอาการวัยทองในผู้หญิง และมีงานวิจัยหลายฉบับที่ชี้ว่าอาจช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้เมื่อรับประทานต่อเนื่อง บำรุงสมอง เสริมความจำ ในถั่วเหลืองยังมีเลซิติน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเสริมการทำงานของสมอง และช่วยในการสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ประสาท จึงมีส่วนช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ความจำดีขึ้น และลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง และ บี หก ที่ช่วยกระตุ้นระบบประสาทให้ทำงานได้ดี เลือกแบบไม่หวานเพื่อป้องกันโรคเบาหวาน แม้น้ำเต้าหู้จะดี แต่หากเป็นแบบที่ใส่น้ำตาลจำนวนมาก ก็จะกลายเป็นอาหารเช้าที่ทำร้ายสุขภาพโดยไม่รู้ตัว ผู้สูงอายุควรเลือกน้ำเต้าหู้แบบไม่หวานหรือหวานน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และหลีกเลี่ยงแบบใส่เครื่องหวาน เช่นเม็ดแมงลัก แปะก๊วยเชื่อม หรืองาดำปรุงรส เพื่อความอร่อยและสุขภาพที่ดี ควรเลือกเติมงาดำคั่วบดเองลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา เพราะนอกจากเพิ่มกลิ่นและรสชาติแล้ว ยังได้กรดไขมันโอเมก้า สาม ซึ่งดีต่อสมองและหัวใจอีกด้วย ดื่มแทนกาแฟหรือนมหวานได้อย่างปลอดภัย หลายคนติดกาแฟในตอนเช้า แต่ในผู้สูงอายุการรับคาเฟอีนหรือน้ำตาลมากเกินไป อาจทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันสูง หรือกระตุ้นให้เกิดอาการกระวนกระวาย การหันมาดื่มน้ำเต้าหู้แทนจึงเป็นทางเลือกที่ดี ไม่กระตุ้นหัวใจ
ให้พลังงานพอเหมาะ และช่วยเพิ่มของเหลวให้ร่างกายในตอนเช้า ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุที่มักดื่มน้ำน้อย ข้อควรระวัง ควรเลือกน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาลหรือใส่น้ำตาลน้อยมาก หากเป็นผู้ป่วยโรคไตที่ต้องจำกัดปริมาณโปรตีน ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มเป็นประจำ ไม่ควรดื่มในปริมาณมากเกินไป ควรอยู่ที่ หนึ่ง แก้ว ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรต่อวัน
ข้อที่ สี่ กล้วยน้ำว้าสุก ผลไม้ย่อยง่าย บำรุงลำไส้ เติมพลังสมอง กล้วยน้ำว้าเป็นหนึ่งในผลไม้ไทยที่ผู้สูงอายุควรมีไว้ติดบ้าน และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับเป็นอาหารเช้า ด้วยความที่มีเนื้อสัมผัสนุ่ม ย่อยง่าย ให้พลังงานเร็ว และอุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามิน และเกลือแร่หลายชนิด กล้วยน้ำว้าจึงเป็นอาหารจากธรรมชาติที่ง่ายที่สุด แต่ให้ประโยชน์สูงที่สุดสำหรับวัยสูงอายุ ย่อยง่ายไม่ระคายเคืองกระเพาะ ผู้สูงอายุหลายท่านมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร เช่นกรดไหลย้อน แน่นท้อง หรือหลั่งน้ำย่อยน้อยลง กล้วยน้ำว้าสุกจัดเป็นผลไม้ที่มีเนื้ออ่อน นุ่ม ย่อยง่าย ไม่กระตุ้นกรดในกระเพาะ และยังมีสารที่ช่วยเคลือบกระเพาะ ลดอาการแสบท้อง หรือความไม่สบายท้องหลังตื่นนอนได้อย่างดี เติมพลังให้สมองด้วยน้ำตาลธรรมชาติ กล้วยน้ำว้าสุกมีน้ำตาลธรรมชาติในรูปของกลูโคส ซูโครส และฟรุกโทส ซึ่งร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ทันที เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเป็นแหล่งพลังงานให้สมอง โดยเฉพาะในช่วงเช้า การกินกล้วยหนึ่งผลตอนเช้า ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง มีสมาธิ และลดอาการอ่อนเพลียหลังตื่นนอนได้อย่างดี โดยไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นเร็ว เหมือนขนมหวาน หรือเครื่องดื่มชูกำลัง เส้นใยอาหารสูง ช่วยการขับถ่าย ป้องกันท้องผูก กล้วยน้ำว้าสุกเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ซึ่งช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ลดอาการท้องผูกที่มักพบบ่อยในผู้สูงอายุ และยังช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ ทำให้ระบบย่อยอาหารแข็งแรง ลดโอกาสการเกิดริดสีดวงทวาร และปัญหาในระบบขับถ่ายอื่นๆ หากรับประทานเป็นประจำ จะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานเป็นเวลา ช่วยให้ร่างกายขจัดสารพิษได้ดียิ่งขึ้น ช่วยควบคุมความดัน บำรุงหัวใจ กล้วยน้ำว้าอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมความดันโลหิต โดยช่วยปรับสมดุลโซเดียมในร่างกาย ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง นอกจากนี้ยังมีแมกนีเซียม ที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อหัวใจ ลดความเครียด และอาการนอนไม่หลับ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานหรือไม่ แม้กล้วยจะมีน้ำตาลธรรมชาติ แต่เมื่อรับประทานในปริมาณเหมาะสม หนึ่งผลต่อวัน ร่วมกับอาหารอื่นที่มีไฟเบอร์อาหารสูง จะไม่ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานสามารถกินกล้วยน้ำว้าได้ แต่ควรเลือกผลที่ไม่สุกจัดจนเกินไป และรับประทานร่วมกับโปรตีนหรือธัญพืช เพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาล วิธีรับประทานในมื้อเช้า
รับประทานกล้วยน้ำว้าสุกเปล่าๆหนึ่งลูก คู่กับน้ำเต้าหู้ไม่หวาน หรือไข่ต้ม จะช่วยให้ได้สารอาหารครบถ้วน ผสมกล้วยกับข้าวโอ๊ต ใส่นมหรือโยเกิร์ตจืดเล็กน้อย เพิ่มถั่วบดหรืองาดำเพื่อเสริมโปรตีนและไฟเบอร์ บดกล้วยแล้วนำไปตุ๋นในไข่ตุ๋นสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องเคี้ยวหรือกลืนลำบาก ข้อควรระวัง ไม่ควรกินกล้วยสุกจัดมากจนเกินไป เพราะน้ำตาลจะสูงกว่ากล้วยสุกพอดี ผู้ที่เป็นโรคไตระยะรุนแรงควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะโพแทสเซียมสูงในกล้วยอาจสะสมในร่างกายได้ ควรเคี้ยวให้ละเอียดโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ทันไม่แข็งแรง เพื่อป้องกันการกลืนติดคอ
ข้อที่ ห้า ขนมปังโฮลวีต คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ช่วยให้อิ่มนาน ไม่ทำให้น้ำตาลพุ่ง ในขณะที่หลายคนอาจจะมองว่า ขนมปังเป็นอาหารแปรรูปที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่หากเลือกชนิดให้ถูก โดยเฉพาะขนมปังโฮลวีต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นอาหารเช้าที่มีคุณค่ามหาศาลสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการพลังงานต่อเนื่อง ไม่หิวบ่อย และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเท่ากับพลังงานที่ปลอดภัย ขนมปังโฮลวีตเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ซึ่งแตกต่างจากขนมปังขาวหรือขนมหวานที่ให้คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวที่ย่อยเร็ว การกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นช้า ร่างกายได้รับพลังงานอย่างต่อเนื่อง ไม่หิวบ่อย ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่สอง และไขมันในเลือดสูง อุดมด้วยไฟเบอร์ บำรุงลำไส้และหัวใจ ในขนมปังโฮลวีตจะมีใยอาหารมากกว่าขนมปังขาวหลายเท่า โดยเฉพาะใยอาหารชนิดละลายน้ำ ซึ่งมีบทบาทในการควบคุมระดับคอเลสเตอรอล กระตุ้นการขับถ่าย ทำให้รู้สึกอิ่มได้นาน และช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงภายหลังมื้ออาหาร สำหรับผู้สูงอายุที่มักจะประสบปัญหาท้องผูก หรือระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง ขนมปังโฮลวีตจึงเป็นตัวเลือกที่เยี่ยมเยี่ยม บำรุงกล้ามเนื้อและระบบประสาท ขนมปังโฮลวีตยังอุดมด้วยวิตามิน บี รวมเช่น วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก และแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมและธาตุเหล็ก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างพลังงาน เสริมการทำงานของระบบประสาท บำรุงสมอง และลดอาการอ่อนเพลียในผู้สูงวัย การกินขนมปังโฮลวีตร่วมกับโปรตีนเช่น ไข่ต้ม หรือน้ำเต้าหู้ จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น
วิธีรับประทานขนมปังโฮลวีตให้ได้ประโยชน์สูงสุด หนึ่ง ทานเนยถั่วธรรมชาติหรืออะโวคาโดบด ให้ไขมันดีและรสชาติที่กลมกล่อม สอง ประกบกับไข่ต้มหรือไข่ลวก เพิ่มโปรตีนให้มื้อเช้าสมบูรณ์แบบ สาม กินกับนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้ เพิ่มโปรตีนจากพืชแบบอ่อนโยน สี่ ใส่ผักสดเช่นผักกาดหอม มะเขือเทศ แตงกวา เพิ่มวิตามินและความสดชื่น หลีกเลี่ยงการทาขนมปังด้วยเนยเค็ม มาการีน หรือน้ำตาล เนื่องจากมีไขมันทรานส์และโซเดียมสูง ข้อควรระวังในการเลือกขนมปังโฮลวีต ควรอ่านฉลากและเลือกขนมปังที่มีคำว่าโฮลวีต ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลีกเลี่ยงขนมปังที่มีคำว่า whole grain หรือ multigrain ที่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าใช้แป้งโฮลวีตเป็นส่วนผสมหลัก เลือกสูตรที่ไม่เติมน้ำตาลหรือมีน้ำตาลต่ำ ไม่เกิน สองถึงสาม กรัมต่อแผ่น เลือกแบบไม่มีสารกันบูดหรือแต่งกลิ่นรสเทียม
หก ธัญพืชต้มรวม แหล่งพลังงานสะอาด เสริมใยอาหาร และลดไขมันในเลือด ในยุคที่คนส่วนใหญ่หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น อาหารกลุ่มธัญพืชก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นแหล่งพลังงานที่สะอาด ย่อยง่าย และให้ประโยชน์มากกว่าที่หลายคนเคยคิด โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ ธัญพืชต้มรวมกลายเป็นอาหารเช้าที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่อง การย่อย ระบบขับถ่าย หัวใจ สมอง และระดับน้ำตาลในเลือด ธัญพืชเท่ากับ พลังงานช้า อิ่มนาน ธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้องแดง ลูกเดือย ข้าวโพด ข้าวบาเล่ ถั่วแดง ถั่วดำ หรือแม้แต่ข้าวเหนียวดำ มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนสูง ซึ่งหมายความว่า ร่างกายจะค่อยๆย่อยและดูดซึมพลังงาน ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง ช่วยควบคุมความอยากอาหารระหว่างวัน ลดโอกาสการกินจุกจิกระหว่างวัน ทำให้ผู้สูงอายุไม่รู้สึกอ่อนเพลียตอนสาย การรับประทานธัญพืชต้มรวมในตอนเช้า จึงเป็นเหมือนการเติมพลังชีวิตที่ปลอดภัยและมั่นคง ใยอาหารสูง ดีต่อลำไส้และหัวใจ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของธัญพืช คือมีไฟเบอร์สูงมาก ทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ไฟเบอร์เหล่านี้มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุอย่างมากเช่น ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ป้องกันท้องผูก ดูดซับไขมันส่วนเกิน และคอเลสเตอรอลในทางเดินอาหาร ช่วยควบคุมระดับไขมันในเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ทำให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้เจริญเติบโตอย่างสมดุล ระบบลำไส้ที่ดี เท่ากับระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และส่งผลต่อสมอง ความจำ และอารมณ์ของผู้สูงวัยด้วย เสริมวิตามินและแร่ธาตุจากธรรมชาติ ธัญพืชหลากหลายชนิดให้วิตามิน บี รวมสูง โดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง และ บี หก ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ธาตุเหล็กช่วยป้องกันภาวะโลหิตจาง แมกนีเซียมและโพแทสเซียม ควบคุมความดันโลหิต สารต้านอนุมูลอิสระ อย่างฟีโนลิก ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ บางธัญพืช เช่น ลูกเดือย ยังมีฤทธิ์ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ลดการอักเสบ และทำให้หลับง่ายขึ้นอีกด้วย วิธีเตรียมธัญพืชต้มรวมให้ผู้สูงอายุรับประทาน หนึ่ง แช่ธัญพืชทุกชนิดก่อน หกถึงแปด ชั่วโมง หรือข้ามคืน เพื่อลดกรดไฟติก และให้ย่อยง่าย สอง ต้มรวมจนเปื่อยนุ่ม โดยใช้น้ำสะอาดหรือน้ำซุปผัก สาม เติมฟักทองนึ่งหรือแครอทหั่นเต๋า เพิ่มสีสันและวิตามิน สี่ สามารถเติมเต้าหู้ขาวหั่นลูกเต๋าเล็กๆ เพื่อเพิ่มโปรตีน ห้า ปรุงรสด้วยเกลือแร่เพียงเล็กน้อย หรือใส่ขิงอ่อนซอย เพื่อช่วยระบบย่อย หากต้องการเปลี่ยนรสชาติบ้าง อาจนำธัญพืชไปผสมในน้ำเต้าหู้ หรือทำเป็นโจ๊กธัญพืชกึ่งหวาน โดยใช้น้ำมะพร้าวอ่อนแทนน้ำตาล จะได้รสหวานธรรมชาติที่ดีต่อสุขภาพ อย่าเติมน้ำตาลหรือนมข้นหวานลงไป เพราะจะกลายเป็นอาหารแปรรูปที่มีน้ำตาลสูง หากใช้ถั่วควรต้มให้สุกจนเปื่อยนุ่มจริงๆ เพราะผู้สูงอายุเคี้ยวและย่อยถั่วแข็งๆได้ยาก ถ้าเคี้ยวยากอาจใช้วิธีปั่นครึ่งบดครึ่ง หรือต้มให้นิ่มพิเศษ ธัญพืชต้มรวม คือพลังจากธรรมชาติที่อัดแน่นด้วยใยอาหาร วิตามินและแร่ธาตุ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงหัวใจ ลำไส้ และเสริมภูมิคุ้มกัน เป็นอาหารเช้าที่เหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการสุขภาพที่แข็งแรงจากภายใน และนี่ก็คือ หก ประเภทอาหารเช้าที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ที่หากรับประทานเป็นประจำในทุกเช้า จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงหัวใจ สมอง กล้ามเนื้อ และระบบขับถ่ายให้แข็งแรง ทำให้ชีวิตในวัยเกษียณเต็มไปด้วยคุณภาพและความสุขในทุกวัน อย่าลืมนะครับว่า สุขภาพดี สร้างได้ เริ่มต้นที่มื้อเช้า ถ้าคุณชอบคลิปนี้ หรือคิดว่ามีประโยชน์กับคนที่คุณรัก ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เรื่องราวสุขภาพ และแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองในทุกช่วงวัย ขอบคุณที่ติดตามจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ